นี่คือกองทัพไทย ในวันเดินสวนสนามวันกองทัพไทย ที่ดูสวยงามและยิ่งใหญ่สง่างาม น่าเกรงขาม ที่เราควรภูมิใจ และรักษาไว้เพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย วันนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับการจัดอันดับโลก ของกองทัพที่มีการเดินสวนสนาม ว่าจะสวยงามและน่าเกรงขามขนาดไหน ดูซิว่าประเทศไทยจะติดอันดับที่เท่าไหร่ของโลก ในทวีปเอเชีย และภูมิภาคอาเซียน ไทยเราก็อยู่อันดับต้นๆ แต่ในอันดับโลกเราจะอยู่ที่เท่าไหร่
เปิด 5 อันดับยอดเยี่ยม ในการเดินสวนสนามของ 5 ชาติ 5 ประเทศ และ 5 อันดับโลก อันดับที่ 5 กองทัพเกาหลีเหนือ ถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ชาวโลกจับตามอง ทั้งๆที่โดนคว่ำบาตรจากนานาชาติด้านอาวุธนิวเคลียร์ เกาหลีเหนือมีประชากร 25 ล้านคน ส่วนเกาหลีใต้ 23 ล้านคนนะครับ เกาหลีเหนือเป็นอีกหนึ่งในประเทศที่ถือว่ายากจนที่สุดในโลก แต่ทำไมด้านกองทัพถึงใหญ่ติดอันดับท็อป 4 ของโลกในด้านกองทัพ เกาหลีเหนือมีกองกำลังทหารทั้งชายและหญิงมากถึง1,300,000 นาย ยังมีขีปนาวุธอีกนับไม่ถ้วน และเขี้ยวเล็บที่น่ากลัวที่สุดของเกาหลีเหนือ มีหัวรบนิวเคลียร์มากถึง 60 หัวรบ นอกจากจะมีกองกำลังทหารมากที่สุดแล้ว สื่อเกาหลีเหนือยังได้โพสต์อวดแสนยานุภาพด้านกองทัพและการเดินสวนสนามที่แข็งแกร่งและทรงพลังที่สุดสมกับติดท็อปเบอร์ 4 ของโลก และล่าสุดเกาหลีเหนือยังส่งทหารไปร่วมรบช่วยรัสเซียแบบลับๆถึง 30,000 นาย งานนี้บอกได้เลยว่าสะเทือนไปทั้งโลกกับสงครามนิวเคลียร์ใกล้เข้ามาทุกขณะ ดูพี่คิมจบแล้ว ไปดูพี่ใหญ่กันบ้าง อันดับที่ 4 กองทัพรัสเซียถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีประชากรมากถึง 143 ล้านคน และมีกองทัพที่ใหญ่ที่สุด และทรงพลังที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลก และล่าสุดต้นปีที่ผ่านมารัสเซียจัดทัพสวนสนามอย่างยิ่งใหญ่ครบรอบกองทัพรัสเซีย และยังนำอาวุธยุทโธปกรณ์ออกมาโชว์ทัพอีกเพียบ สมราคากับติดท็อปอันดับเบอร์ 2 ของโลก และล่าสุดครบรอบ 1,000 วัน กับการสู้รบสงครามในยูเครนกองทัพรัสเซียเปิดการโจมตีอาวุธชิ้นใหม่ที่ชาวโลกไม่เคยเห็นมาก่อน นั่นก็คือขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกความเร็วเหนือเสียง 1 กิโลเมตรต่อ 2 วินาที ไม่มีอาวุธชิ้นใดในโลกนี้สามารถยิงสกัดได้ และยังครอบครองอาวุธนิวเคลียร์มากที่สุดในโลกอีกด้วย อันดับที่ 3 กองทัพอินเดีย อินเดียมีประชากรมากที่สุดในโลก 1,400 ล้านกว่าคน อันดับกองทัพอยู่ที่อันดับ 4 ของโลกนะครับ อินเดียมีทหารมากถึง1ล้าน3แสนนาย อินเดียเป็นประเทศที่เป็นกลางไม่เข้าข้างฝ่ายใด ทั่วโลกจับตามองกับการเดินสวนสนามครั้งยิ่งใหญ่ แต่งานนี้ดันไปโฟกัสผิดจุด ไม่ได้มองในรูปแบบการเดินขบวน ไม่ได้มองแสนยานุภาพด้านกองทัพอาวุธยุทโธปกรณ์ที่นำออกมาโชว์อีกมากมาย แต่งานนี้ไปโฟกัสในรูปแบบของการโชว์กายกรรมผาดโผนที่ทำเอาชาวโลกถึงกับยกนิ้วให้เป็นอันดับหนึ่งของการโชว์ความสามารถที่ดีที่สุด และแปลกแหวกแนวที่สุดในโลก แต่นี่ยังไม่ใช่ที่สุด เพราะที่สุดของที่สุดคือ อันดับที่ 2 กองทัพไทยมาในรูปแบบเชือดนิ่มๆหนึ่งเดียวในอาเซียน เฉือนชนะคะแนนอินโดนีเซียไปแบบฉิวเฉียดแซงโค้งสุดท้ายเข้าชิงอันดับโลก มาในรูปแบบการเดินขบวนที่สง่างามที่สุด และสวยงามที่สุดกับการสวนสนามทหารรักษาพระองค์ ทั่วโลกให้การยอมรับ Thailand of the King หนึ่งเดียวในอาเซียน ที่จัดทัพขบวนสวนสนามที่น่าเกรงขามที่สุด จนชาวโลกยกนิ้วให้เป็นอันดับที่ 2 ของโลกในการเดินสวนสนามที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก อันดับที่ 1 กองทัพจีน จีนถือเป็นพี่ใหญ่ในภูมิภาคนี้เลยก็ว่าได้ ด้วยจำนวนประชากรมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของโลกรองจากอินเดียนะครับ จีนยังคงครองแชมป์อันดับที่ 1 ของโลกในการเดินสวนสนามในวันชาติของจีน ไม่ว่าจะผ่านมากี่รุ่น กี่ยุคกี่สมัย การสวนสนามของจีนมีทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย ขีปนาวุธพิสัยใกล้พิสัยไกลที่จีนนำออกมาแสดงแสนยานุภาพในวันชาติ และยังมีอาวุธชนิดอื่นๆอีกมากมาย และที่สำคัญจีนยังมีหัวรบนิวเคลียร์มากกว่า 1,000 ลูก นอกจากนี้ยังมีกองกำลังทหารที่แข็งแกร่งห้าวหาญทั้งหญิงและชายที่มาร่วมในการเดินสวนสนามในวันชาติของจีนทุกปี จีนยังคงครองแชมป์อันดับต้นๆของโลก หลายประเทศยกให้เป็นเบอร์หนึ่งกับการเดินสวนสนามที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก
นี่คือความภาคภูมิใจของกองทัพไทย ซึ่งจะคงไว้เพื่อปกป้องอธิปไตยของแผ่นดิน